มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งลำปาง ตั้งอยู่ในพื้นที่ 26 ไร่ 1 งาน 8 ตารางวา ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรี 4 หลักสูตร ประกอบด้วย หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย และสาขาวิชาการประถมศึกษา หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีการประกอบอาหารและการบริการ และหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาธุรกิจการบิน และดำเนินการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนสาธิตละออุทิศ ศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งลำปาง การพัฒนาสภาพแวดล้อมและการจัดพื้นที่สร้างสรรค์การเรียนรู้ และสิ่งอำนวยความสะดวกภายในศูนย์ลำปาง มุ่งเน้นการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ให้กับนักศึกษา คณาจารย์ และบุคลากร โดยมีอาคารเรียนและพื้นที่การเรียนรู้ดังนี้ อาคารปฏิบัติการบริการธุรกิจการบิน เป็นอาคารสำหรับการจัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรี ห้องปฏิบัติการทางด้านการบิน ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้อง SDU ออนไลน์ สระว่ายน้ำ และสำนักงานของศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งลำปาง อาคารศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียนสำหรับเด็กปฐมวัย ศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งลำปาง ถูกออกแบบโดยใช้แนวคิดพหุปัญญา พื้นที่ในอาคารแบ่งออกเป็นห้องเรียนต่างๆ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนสาธิตละออุทิศลำปาง เป็นห้องเรียนสำหรับฝึกปฏิบัติการสำหรับนักศึกษาในระดับปริญญาตรี หลักสูตรการศึกษาปฐมวัยและประถมศึกษา รวมถึงเป็นแหล่งบริการวิชาการสำหรับโรงเรียนเครือข่ายและประชาชนทั่วไป อาคารปฏิบัติการด้านการอาหารและหอประชุม เป็นอาคารสำหรับการเรียนทั้งภาคทฤษฎี และห้องปฏิบัติการทางด้านอาหารนานาชาติ ห้องปฏิบัติการเบเกอรี่ Activity Space พื้นที่ให้บริการของสำนักวิทยาบริการ หอประชุมความจุ 400 ที่นั่ง และครัวดุสิตาที่ให้บริการอาหาร เครื่องดื่มให้กับนักศึกษา ผู้ปกครอง และประชาชนทั่วไป อาคารหอพักนักศึกษาและเรือนรับรอง เป็นอาคารสำหรับการให้บริการหอพักสำหรับนักศึกษาหญิง สามารถรองรับนักศึกษาได้จำนวน 60 คน และให้บริการเป็นที่พักสำหรับคณาจารย์ และผู้บริหารของมหาวิทยาลัย โดยภายในอาคารประกอบด้วย ห้องพัก ห้องครัว ห้องละหมาด และพื้นที่สำหรับการพักผ่อนที่มีระบบรักษาความปลอดภัย สะอาดและสวยงาม อาคาร SDU Library ซึ่งเป็นอาคารพื้นที่การเรียนรู้ในรูปแบบคาเฟ่ไลบรารีที่ส่งเสริมให้เกิดการแลกเปลี่ยนแนวคิด การทำงานและการเรียนรู้ที่จะนำไปสู่การสร้างชุมชนและสังคมแห่งการเรียนรู้ร่วมกัน กลุ่มอาคารโรงเรียนสาธิตละออุทิศลำปางประกอบด้วย 2 อาคาร คืออาคารปฏิบัติการการศึกษาปฐมวัยและการศึกษาพิเศษ และอาคารปฏิบัติการประถมศึกษา ปัจจุบันใช้สำหรับการจัดการเรียนการสอนของนักเรียนระดับปฐมวัยและประถมศึกษา รวมถึงพื้นที่หอประชุมขนาดความจุ 800 ที่นั่ง นอกจากนั้น ศูนย์ลำปางยังได้รับการพัฒนาให้มีสภาพแวดล้อมที่สวยงาม สะอาด ปลอดภัย มีพื้นที่สีเขียวที่สอดคล้องกับนโยบายการจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อม พลังงาน และทรัพยากรของมหาวิทยาลัย ในปีงบประมาณ 2563 ศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งลำปางดำเนินการก่อสร้างอาคารศูนย์สุขภาพ เพื่อส่งเสริมสมรรถนะทางกายสำหรับนักเรียน ประชาชนทั่วไป และภูมิทัศน์โดยรอบ รวมถึงปรับปรุงอาคารกีฬาและนันทนาการ ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ การก่อสร้างอาคารศูนย์สุขภาพเพื่อส่งเสริมสมรรถนะทางกายสำหรับนักเรียน ประชาชนทั่วไป เป็นอาคาร 1 ชั้น และชั้นใต้ถุน มีพื้นที่ใช้สอย 2,000 ตารางเมตร ประกอบด้วยสระว่ายน้ำขนาดกว้าง 13 เมตร ยาว 25 เมตร ซึ่งเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือ หลังคาโพลีคาร์บอเนตโครงสร้างเหล็ก พื้นที่กิจกรรมอเนกประสงค์ สำนักงาน และพื้นที่จอดรถ โดยอาคารดังกล่าวจะให้บริการนักเรียน นักศึกษา และชุมชน เพื่อส่งเสริมให้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง มีบุคลิกภาพที่ดี พัฒนาทักษะการว่ายน้ำ สามารถช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นได้ ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงการเสียชีวิตจากการจมน้ำสำหรับการพัฒนาภูมิทัศน์โดยรอบอาคาร เป็นการปรับพื้นที่สีเขียว ให้มีลักษณะเป็นเนินสนามหญ้าขนาด 1,800 ตารางเมตร มีลักษณะเป็นเนินหญ้า และมีพื้นที่ราบบนเนิน โดยมีความสูง 3 เมตร และทำทางเดินโดยรอบเนินสนามหญ้าสำหรับการเดินออกกำลังกาย ความยาว 350 เมตร นอกจากนั้นยังได้ปรับปรุงอาคารกีฬาและนันทนาการ ซึ่งเดิมเป็นอาคารโรงยิมของธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งทรุดโทรมและไม่เหมาะสมสำหรับการให้บริการนักเรียน นักศึกษา และการจัดกิจกรรม เพื่อพัฒนาสมรรถภาพทางกายของโรงเรียนสาธิตละออุทิศลำปาง โดยทำการปรับปรุงพื้นที่อาคารให้เป็นพื้นไม้อเนกประสงค์ขนาดพื้นที่ 900 ตารางเมตร และจัดหาอัฒจันทร์ 3 ชั้น พับเก็บได้ โดยอาคารดังกล่าว สามารถจัดทำเป็นสนามบาสเกตบอล 1 สนาม สนามแบดมินตันจำนวน 3 สนาม และกิจกรรมการออกกำลังกาย นันทนาการต่างๆของมหาวิทยาลัย และโรงเรียนสาธิตละออุทิศลำปาง ทั้งนี้ศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งลำปางยังคงมุ่งพัฒนาสภาพแวดล้อม ให้สอดคล้องกับนโยบายการจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อม พลังงาน และทรัพยากรของมหาวิทยาลัย ตามหลักเกณฑ์มหาวิทยาลัยสีเขียวต่อไป